ทุกคนวันนี้ทิพย์จะทำก้อยเนื้อนะจ๊ะ หาของในตู้เย็นก่อนนะคะพี่น้องป้องไป มาแล้วนะจ๊ะ เนื้อของเรา ซื้อมาไว้แล้ว ไปตลาดมาตอนฝนตกลืมๆนะจ๊ะ ทิพย์จะเอาเนื้อไปล้างก่อนแล้วก็จะมาหั่นเตรียมก้อยนะทุกคนนี่มีดี ดีดีที่เขาขายนี่ถุงละสิบบาทนี่กระจ่องน้อยนึง นี่ซื้อมาครึ่งโล ครึ่งโลนะครับเนื้ออย่างเดียวไม่เอาเครื่องในไม่เอาเลยเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวทิพย์จะล้างเนื้อก่อนนะทุกคน มาจ้ะ หลังจากล้างเนื้อเสร็จแล้วนะทุกคนทิพย์จะเอาเนื้อมาหั่นนะคะ เอาเนื้อมาหั่นโอ้ย จังสีจังสีจังสี เดี๋ยว เออ <laughs> ก็โอ้ย อันนี้ทิพย์จะซับมันก่อนทิพย์ล้างมามันเปียกๆอยู่เนี่ย ทิพย์จะมาเลาะอันนี้มันออกนะ เขาเอิญยังล่ะอันนี้ค่ะ แบบจะเอาแค่เนื้อแบบเนื้อเนื้อเลยนะอุ้ย อันนี้จะไม่เอานะทุกคน เอาอันนี้มันออกค่ะ แล้วเขาเอิญยังล่ะ เลาะออกนะจ๊ะ นะจ๊ะทุกคน ก็เอาออกไปเลย เราไม่ต้องการนะคะ เอาแต่สีนมันค่ะทุกคน เอาแต่ซีนนะคะ ทิ้งไปเลยจะทิ้งไปเลยเด้อ ว่า จะไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้นะคะ จากสีนเอียงเดี๋ยวเขาเอาไหมาไป จะเอาแบบพวกเศษๆพวกอะไรออกก่อนนะทุกคน หั่นออกเลย มันแบบฉีกใจนะคะแล้วก็จะ เอาส่วนนี้ออกนะคะ ไปเรื่อยๆนะจนหมดนะทุกคนแล้วก็ ค่อยหั่นนะคะ ค่อยหั่นเป็น เป็นชิ้นเป็นสำหรับแบบทำก้อยอะนะ หลังจากเราเอาอันนั้นมันออกแล้วนะทุกคนเราก็จะมาปฏิบัติการหั่นเลยนะคะ เมิดบ่เมิดดอก <laughs> บ่มั่นใจ ทำการหั่นนะจ๊ะเนี่ยก็มาเจออีกตรงนี้เราก็จะเอามันออกอีกนะนี่ ก็จะมาหั่นนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็คือแบบ ทางอีสานอะบางทีบางคนเขาก็ชอบชิ้นใหญ่ๆนะทุกคน แต่ว่าทิพย์จะไม่เอาชิ้นใหญ่หรอก นี่ หั่นไปเลยจ้ะ วันนี้จะหั่นหมดนี่แหละนะ เพราะว่าพี่โต้งเขาจะ เอาไปทำกับแกล้มด้วย หั่นไปเลยจ้า ตอนกะ ประมาณนี้นะคะ ทิพย์จะหั่นเล็กนะเพราะว่า ทิพย์ไม่ชอบตอนใหญ่ๆ <laughs> ชอบชิ้นเล็กๆนะคะ อ่า นี่ หั่นเนื้อเสร็จแล้วนะ ทิพย์ก็จะ หั่นต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ก็ใส่สนิทละค่ะ อุ้ยถ่ายอยู่บ้านนี่จะใส่อันนั้นนะทุกคนใบหมักหมักเวอร์ หมักนาวนะคะ นี่ก็จะใส่นี่แหละจ้ะ ก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไร ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ตอนนี้นะ เอ่อทิพย์ก็เตรียมเครื่องปรุงออกมาแล้วนะคะ ก็สิหั่นหอมซะก่อนค่ะ หั่นหอมก่อนนะจ๊ะทุกคน เนื้อเสร็จแล้วนะ เนื้อเสร็จแล้วตา ต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนการหั่นหอมค่ะ เตรียมหั่นอุปกรณ์ตอนนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จะไป ทำการ ทำก้อยกันเลย ปรุงรสนะคะทุกคน มา ตอนนี้ก็เครื่องเรามีอะไรบ้าง ปรับขั้นตอนการปรุง เกียร์ <laughs> เกลือนะ อุ้ยทุกคนขาดบ่ได้เด้อผงนัว เดี๋ยวทิพย์เอาผงนัวก่อนนะคะ มันจะบ่แซ่บนะสาว ต้องมีสิ่งนี้ค่ะ ผงนัว เอ่ แล้วก็เอ่ออันนี้ น้ำจิ้มเนื้อวัว มันสีขมๆนะคะเป็นดีนั่นแหละทุกคนแต่ว่าทิปซื้อเป็นดีเขาเรียกอะไรอันเนี้ยเป็นดีของแท้ แต่ว่าเขาก็น่าจะผสมเอียง <laughs> หรือเปล่าที่บรูซื้อมาแล้วนะแต่ทิปกลัวมันไม่ขมเพราะว่าวันนี้ทิปจะทำก้อยขมนะ อันดับแรกนะจ๊ะทิปจะใส่ เออเครื่องปรุงยังไม่หมดมีดีมีผงนัวมีเกลือ ขาดไม่ได้พริกป่นข้าวคั่ว มา ลงมือกันเลยจ้ะอุ้ย ใส่ข้าวคั่วก่อนเลยนะคะทุกคนมาจ้ะ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ข้าวคั่วนะใส่พริกป่นก่อนนะคะใส่ข้าวคั่วก่อน พริกป่นที่จะ เผ็ดหน่อย เอาไปเลย สองช้อนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวชิมเดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มเพราะว่าพริกอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะไม่รู้ เป็นอย่างไร อุ้ย นะจ๊ะอ่ะ เสร็จแล้ว เกลือ เกลือทิพย์ก็จะ เกลือ คือจะใส่ ทิพย์จะ ปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวนะไม่ใส่น้ำปลานะทุกคน นัวบละสำนักกับบลูคือกัน พอก่อนเดี๋ยวเค็มเอาขึ้นบ่ได้ รอบนี้คือแบบไม่มีเลือดบ่ที่บ่ชอบใส่เลือดนะทุกคน แต่ว่า พี่ตรงก็ไม่รู้จะชอบหรือเปล่านะ นี่นะคะ ก็จะ คนๆคลุกเคล้าเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วไป ข้าวคั่วก็ คั่วใหม่ใช้ไรฟุ้งฟิ้งซื้อมา <laughs> ทุกคนไม่ได้คั่วเองนะคะซื้อมาค่ะ ใส่ไปสองช้อนก่อนนะพริกกับข้าวคั่วเท่ากัน อุ้ยหลายผดบ่ฮึ สองช้อนก่อนที่ซื้อเนื้อมา ครึ่งโลนะวันนี้ ครึ่งโลครึ่งโล จำบ่ได้ราคาเท่าใดแต่ว่ารู้แต่ว่า ของมันแพงขึ้นทุกอย่างเลยทุกคน ผักนะร้อยหนึ่งได้นิดเดียวเองอะ เนี่ยซื้อมา ร้อยเดียวได้แค่ผักนะคะไม่ได้หมูได้ไก่ได้อะไรนะ เศรษฐกิจบ้านเราอ่ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน อุ๊ยข่อยลืมผงอีกแล้วข่อยลืมผงนัวอีกแล้วสาว ผงนัวก็ใส่ไปสัก หน่อยเดียว <laughs> นะคะ ผงนัวแล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาใหม่เหมือนกันอุ้ยใส่อันนี้ก่อนดีกว่าถ้าไม่ขมอันนี้ไม่ขมค่อยใส่เอนี่นะ ค่อยใส่ ที่ซื้อมา งั้นก็เอชปาดลงไปเลยจ้ะทุกคน ไม่จะใส่หมดนี่แหละ ใส่หมดนี่แหละนะคะ เดี๋ยวคลุกก่อนนะ คลุกแล้วเดี๋ยวจะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ คือได้ได้รสชาติโอเคแล้วจะถึงจะ ค่อยใส่อันนี้ไป ชิมดูก่อนว่านัวหรือยัง ขมได้ที่หรือยังนะคะ คนนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะชิมรสชาติก่อนนะทุกคน ว่าเป็นอย่างไร แซ่บนัวโบนะคะ โอ้ย ห่อนกะห่อนพี่น้อง ซีมก่อนนะคะ ความเผ็ดได้แล้วนะ ความเผ็ดได้แล้วนะทุกคน เสียบแล้ว ใส่ไปเลย ใส่หอมที่หอมที่หั่นไว้ ทุกคนหอมก็คือใส่ตามชอบเลยเด้อ ก็จะใส่หมดนี่แหละ ชอบใส่หอมเยอะๆ มันจะได้แบบอันนี้นะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ทุกคนจ้ะ เออเด้อเด้ออุ้ย เยอะอยู่เด้อ เกือบเต็มถ้วย เกือบเต็มชาม แต่ก็ชามไม่ใหญ่หรอกค่ะ ครึ่งโลค่ะทุกคน ครึ่งโลนะคะ เสร็จแล้วทุกคนแค่นี้เองนะคะ ที่ไม่ไม่ได้เติมไอ้นี่เลยนะ ไม่ได้เติมดีอันนี้เลย ดีที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวถ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปกินกันค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย จะเป็นกับแกล้มของโต้งเขานะคะทุกคน เอาจริงเยอะนะนี่ ที่แบบ โอเค เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ